ตัดเค้กเพื่อฉลองให้กับชีวิตใหม่หลังการรักษาตัวที่โรงพยาบาลนานเป็นเวลา 75 วัน ในที่สุดผู้ป่วยรุนแรงที่ติดเชื้อโควิด -19 ก็หายดีและออกจากโรงพยาบาลแล้ว เขาซาบซึ้งและขอบคุณความช่วยเหลือของทีมแพทย์
我整个昏迷啊，将近快30天。坦白讲，我也自己问我自己，我跑去哪边？其实这个答案来讲，我用比较轻松的哈，可能是回火星上。
หนุ่มใหญ่วัยราว 50 ปีมีอาการเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา เมื่อเข้าพบแพทย์ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคโควิด -19 ในขณะเข้ารับการรักษา วันที่ 4 เมษายนต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ วันที่ 5 เมษายนได้ย้ายเข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลไถต้า ทำให้เขาต้องใส่เครื่องเอ็กโม เครื่องช่วยหายใจ และเข้าห้อง ICU 47 วัน รวมรับการรักษาในโรงพยาบาล 75 วัน เป็นผู้ป่วยที่มีประวัติการรักษาโควิด -19 นานที่สุดในไต้หวัน
其实可以说，他就已经一脚已经是踏进鬼门关里面了。我们还是跟阎罗王这个拔河比赛，还是把他拉回来了，这确实是非常的不容易。
หลังรักษาได้ประมาณ 1 เดือน เขาจึงสามารถถอดเครื่องเอ็กโม เครื่องช่วยหายใจ และย้ายเข้าห้องผู้ป่วยธรรมดา จากสถิติรับผู้ป่วยโควิด -19 ของโรงพยาบาลไถต้าตั้งแต่ต้นปีของวันที่ 23 มกราคมจนถึงปัจจุบัน มีผู้ป่วยรวม 17 ราย เป็นชาย 9 ราย หญิง 8 ราย อายุระหว่าง 22-71 ปี อายุเฉลี่ยอยู่ที่ 45 ปี ทั้งนี้มีผู้ป่วยอาการรุนแรง 3 ราย เกิดภาวะหายใจล้มเหลวในขณะการรักษา ปัจจุบันผู้ป่วยรักษาหายดีกลับบ้านแล้วทุกคน และยังคงมีการติดตามอาการอย่างต่อเนื่อง เทศกาลดอกไม้ไฟนานาชาติผงฮูใกล้เข้ามา คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้สภาบริหารนอกจากจะมีการแจกคูปองกระตุ้นเศรษฐกิจ 3 เท่าในเดือนกรกฎาคมนี้ ส่วนเทศบาลผงหูจะแจกเงินสดให้ประชาชนชาวผงหู เพื่อช่วยเหลือและฟื้นฟูเศรษฐกิจรายละ 500 เหรียญไต้หวัน
那我们预计在7月10号之前，将这个500元的一个现金直接发送到我们每一位县民的一个手上。那我们希望县民拿到这个500元的一个就是现金之后，都可以踊跃的去消费。
ขอเพียงประชาชนมีชื่อในทะเบียนราษฎร์เมืองผงหูก่อนวันที่ 1 มิถุนายนในปีนี้ จะได้รับสิทธิ์ทุกคน คาดมีประชาชนกว่า 106,000 รายได้รับเงินช่วยเหลือ อีกทั้งเงินสดยังใช้จ่ายได้คล่องตัวและอิสระกว่าการใช้คูปอง 3 เท่า จึงเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับชาวเมืองผงหู วันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายนนี้เป็นวันคีสมายัน ในวันเดียวกันจะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคา เนื่องจากเมืองจาอี้เป็นจุดชมปรากฏการณ์ที่ดีที่สุด กองทัพอากาศจึงจัดแสดงโชว์เครื่องบินรบ F-16
大概在4点50分左右啊，我们就会飞过我们北回归线的上空。我们希望大家把这个相机准备好，那抓到最难得一见的镜头。
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาหากพลาดในครั้งนี้อาจต้องรออีก 200 ปี ทำให้แต่ละเมืองที่สามารถพบเห็นปรากฏการณ์ในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเมืองหยุนหลิน จาอี้ ไถหนาน ต่างจัดโปรโมชั่นและส่วนลดต่างๆมากมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ปรากฏการณ์สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ เกิดจากดวงจันทร์โคจรอยู่ตรงกลางระหว่างดวงอาทิตย์และโลก
下一次如果要在台湾再看到日环食的话，就要再等到2215年。好，那这个是，所以今年的6月21号日环食，对我们这一代的人来讲是相当珍贵的一件事情。
วันที่ 21 มิถุนายน เมืองจาอี้ได้จัดกิจกรรมมากมายเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว โดยหวังว่าจากการชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาในครั้งนี้จะสามารถเพิ่มรายได้ให้กับธุรกิจท่องเที่ยวท้องถิ่นได้ เมื่อเดือนที่ผ่านมาประเทศจีนพบการระบาดเชื้อไวรัส DIV 1 ในกุ้ง ปัจจุบันพบว่าได้ระบาดเข้าไต้หวันแล้ว ผลสำรวจจนถึงวันที่ 17 มิถุนายน ไต้หวันพบเชื้อไวรัสในกุ้งจากฟาร์มกุ้งกว่า 16 แห่ง ส่วนใหญ่เป็นกุ้งเครฟิช อย่างไรก็ตามกุ้งเครฟิชที่ติดเชื้อไวรัส DIV 1 ไม่ได้ตายทั้งหมด แต่เชื้อไวรัสกลับทำให้กุ้งขาวและกุ้งไทยมีอัตราการตายสูง ทั้งนี้มีรายงานกุ้งตายในเมืองหยีหลาน นครนิวไทเป อีกทั้งตรวจพบกุ้งขาว 3 ฟาร์ม กุ้งกุลาดำ 1 ฟาร์มที่ติดเชื้อไวรัส แต่จากการตรวจสอบแหล่งที่มากุ้งพบว่าไม่ว่าจะเป็นกุ้งในประเทศหรือกุ้งนำเข้าต่างไม่มีการติดเชื้อ ปัจจุบันพบว่ายีนของไวรัสตัวนี้เหมือนของจีน 100% แต่จะระบุว่าแพร่ระบาดมาจากจีนได้อย่างไร คณะกรรมการการเกษตรไต้หวันชี้ว่าไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด ปัจจุบันนอกจากประเทศจีนแล้ว ไต้หวันเป็นอีกประเทศที่ยอมรับว่าพบเชื้อไวรัส DIV 1 ทั้งนี้มีข่าวลือว่าประเทศแถบอาเซียนพบเชื้อไวรัสตัวนี้มานานแล้ว แต่กังวลว่ากระทบส่งออกจึงไม่ได้เปิดเผย ซึ่งไต้หวันได้ประกาศพบเชื้อ DIV 1 อาจส่งผลกระทบต่อการส่งออกกุ้งสวยงาม